แต่ว่าขณะเดียวกันในการเลือกตั้งอบต.เมื่อวานนี้มีหลายพื้นที่หลายจุดที่มีผู้สังเกตการระดับประเทศหรือว่าระดับนานาชาติเข้าไปดูในเรื่องของการเลือกตั้งด้วยนะคะอย่างที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะจุดนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับการจับตาจากเครือข่ายเอเชียเพื่อการเลือกตั้งหรือว่าอันเฟรลนะคะแต่ว่าการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยติดตามจากคุณปัดเสรีรักษ์รายงานสดมาจากจังหวัดตากค่ะคุณปัดคะ
ครับหลังจากการเสร็จสิ้นการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เกิดความคาดหวังต่อตัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนใหม่นะครับว่าจะเข้ามาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้นครับ บรรยากาศในตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะนะครับชาวบ้านยังคงดำเนินชีวิตตามปกติในทุกวันทั้งค้าขายและทำการเกษตรครับ โดยชาวบ้านเล่าว่าเนื่องจากผู้สมัครทุกคนนะครับเป็นคนในชุมชนที่รู้จักกันดีซึ่งมองว่าไม่ว่าใครจะได้เป็นนายกนะครับก็อยากให้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่ให้ดีขึ้นในทุกๆด้านและเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ
ดีใจ มันเขาก็ลูกหลานเหมือนกัน ดีใจเหมือนกัน เนาะมันเขาได้ก็ดี
ก็เป็นคนในชุมชนเราซึ่งเราเห็นมานาน
เขาเป็นคน มันก็เป็นคนเหมือนพื้นบ้านเหมือนเรานี่ละ ดูแล้วเขาก็อาจจะดีขึ้นเพราะว่าเขาก็ไปเด็กรุ่นใหม่เขาก็อาจจะอันนี้ ก็อาจจะพัฒนาจะว่าเขาก็อู้มาหมดแล้วยังก่อนนะ อู้ว่าจะพัฒนาบ้านเมืองนะ
ขณะที่ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะกล่าวว่าภาพรวมการเลือกตั้งเมื่อวานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมีผู้มาลงคะแนนเสียงเกิน70%ซึ่งทิศทางการดำเนินงานของอบต.ชุดใหม่นี้คาดว่าจะสานต่องานเดิมของทางนายกอบต.คนเก่าที่ได้ดำเนินการไว้ครับและนำนโยบายของทางนายกอบต.คนใหม่มาดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายผู้บริหารครับเนาะว่าจะมีทิศทางไปทางใด ก็ต้องไปดูที่ว่าตามที่ว่าให้นโยบายกับชาวบ้านไว้ว่าอย่างไร คงจะไปแนวทาง ผู้บริหารเดิมก่อนนะ สารงานเก่าแล้วก็ ดูนโยบายท่านผู้บริหารงานใหม่ที่ว่าจะมาเพิ่มเติมนะครับก็ทิศทางการทำงานก็น่าจะพัฒนาเรื่องความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นหลักครับตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่อง ปากท้องนะเพราะมีปัญหาเรื่องโควิดด้วยอะไรด้วยครับ ก็การทำมาหากินก็ลำบากขึ้นครับครับ
สำหรับผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะคือนางสาวธนชพรตะทองคำ ผู้สมัครนายกอบต.หมายเลข3ครับ โดยมีบิดาคือนายสมเด็จตะทองคำนะครับหรืออดีตกำนันตำบลแม่ปะบุคคลที่มีชื่อเสียงและเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ครับที่ดูแลและช่วยเหลือชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่อง โดยนางสาวธนชพรตาทองคำนะครับเป็นนักธุรกิจประกอบธุรกิจในด้านโลจิสติกส์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงครับและลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนี่ก็อาจเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้านให้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะในครั้งนี้ครับ ครับโดยพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะนะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษครับซึ่งจากการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับไม่พบการกระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใดครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอทางคณะกรรมการ การเลือกตั้งส่วนในส่วนกลางนะครับรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะซึ่ง